กิจกรรมไม้กวาดเปลี่ยนนิสัยสร้างวินัยรับผิดชอบ โรงเรียนกันจารย์โคกขลาประชาสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จำนวนนักเรียน 67 คน นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับตายาย ครอบครัวหย่าร้าง เป็นส่วนใหญ่ นักเรียนขาดความรับผิดชอบในการมาโรงเรียน การเรียนและการทำงานด้านต่างๆ โดยการบริหารงานของ นางประจวบบุญพอก ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้บริหารโรงเรียนภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรม นำความรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูและบุคลากรมืออาชีพ ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม จึงได้จัดการเรียนการสอนผ่านกิจกรรมไม้กวาดเปลี่ยนนิสัย สร้างวินัยรับผิดชอบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีวินัย มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยมีขั้นตอนในการจัดกิจกรรม 3 ขั้นตอนดังนี้ 1. กิจกรรมร่วมคิด มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนแบบคละชั้น ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันระดมความคิดหาแนวทางแก้ไขบริเวณโรงเรียนที่มีขยะ ใบไม้ และบริเวณไม่สะอาด รวมถึงความรับผิดชอบในการทำงานร่วมกัน โดยตั้งคำถาม นักเรียนจะทำอย่างไรให้โรงเรียนของเราสะอาด น่าอยู่ น่ามอง น่าชื่นชม พร้อมทั้งเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา และให้นักเรียนทุกคนในกลุ่มร่วมกันระดมความคิดในรูปแบบแผนภาพความคิด Mind Mapping แล้วให้นักเรียนแต่ละกลุ่มออกมานำเสนอผลงาน สรุปผลจากกระบวนการร่วมคิดและแนวทางการดำเนินการ 2. กิจกรรมร่วมทำ มีการแบ่งกลุ่มนักเรียนระดมความคิดเรื่องการทำไม้กวาดทางมะพร้าว เตรียมวัสดุอุปกรณ์ โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้นักเรียน ให้ความรู้วิธีการทำไม้กวาดทางมะพร้าว วิทยากรที่ให้ความรู้ได้แก่คุณครูที่โรงเรียน โดยให้ความรู้พร้อมทั้งสาธิตการทำไม้กวาดทางมะพร้าว และให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติการทำไม้กวาดทางมะพร้าว จนสามารถทำไม้กวาดทางมะพร้าวเป็นด้วยตนเอง ส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีไม้กวาดประจำตัวทุกคน 3. กิจกรรมร่วมรับผิดชอบ เป็นกระบวนการที่นักเรียนทุกคนในโรงเรียนร่วมกันรับผิดชอบบริเวณที่ได้รับมอบหมายภายในโรงเรียน ภายในห้องเรียน และภายในชุมชน เพื่อสร้างวินัยความรับผิดชอบของนักเรียนให้เกิดจนเป็นนิสัย โดยแบ่งบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบให้แต่ละชั้นตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยนักเรียนทุกคนได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ดูแลความสะอาดบริเวณโรงเรียนและชุมชน มีการปฏิบัติโดยทุกเช้าเมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียน เวลา 7:30 น.นักเรียนแต่ละคนนำไม้กวาดทางมะพร้าวของตนเอง ไปทำความสะอาดบริเวณที่ตนเองรับผิดชอบ ซึ่งหัวหน้าห้องบันทึกการปฏิบัติกิจกรรม ลงในแบบบันทึกการร่วมกิจกรรม ไม้กวาดเปลี่ยนนิสัย สร้างวินัยรับผิดชอบ ในแต่ละวัน พร้อมสรุปผลการร่วมกิจกรรมส่งครูประจำชั้น และครูประจำชั้นสรุปผลการร่วมกิจกรรมแต่ละชั้น แต่ละวันส่งครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม โดยครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม สรุปผลการร่วมกิจกรรมของนักเรียนรายงานต่อผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกสัปดาห์ การประเมินผลการจัดกิจกรรม จัดให้มีการประเมินการเข้าร่วมกิจกรรม โดยใช้แบบบันทึกการปฏิบัติกิจกรรม ไม้กวาดเปลี่ยนนิสัย สร้างวินัยรับผิดชอบ โดยมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ร่วมกิจกรรมร้อยละ 80 ขึ้นไป หากนักเรียนไม่ผ่าน ก็ให้นักเรียนปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรม ดำเนินกิจกรรมใหม่ให้ผ่านตามเกณฑ์ ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะในการทำไม้กวาด มีวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมส่วนรวมอย่างสม่ำเสมอ และนักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไปใช้พัฒนาชุมชนและสังคมต่อไป